ช่วงสุดท้ายกับเรื่องราวของคอลัมนิสต์นะครับคุณโหน่งวงธนงชัยณรงค์สิงห์รออยู่แล้วครับสวัสดีครับคุณโหน่ง
สวัสดีครับพี่ดู
อ่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรจะแจกอะไรอีกไหม
พอแล้ว โอ้โห
เป็นเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าท่านผู้ชมมาก
ฮะ
ครับเขาบอกว่าให้แจกเยอะๆครับเขาจะเรียกนอกจากป๋าเต็ดแล้วจะมีป๋าโหน่งอีกคนหนึ่งนะฮะหมดตู้แล้วนะฮะ
มีคนขอมาอีกเพียบเลยฮะ หมดแล้วอ่าหมดตู้แล้วฮะอ่าฮะ
โอเค อ้าววันนี้เรื่องอะไร
วันนี้ขอเริ่มด้วยคำถามคำถามหนึ่งครับเป็นคำถามที่เรียบง่ายธรรมดาธรรมดามากเลยครับพี่ดู
ครับ ครับ
พี่ดูกลัวแก่ไหมครับ
เคยกลัว
เคยกลัวเหรอ
ตอนอายุสักสามสิบ
อ่า ครับ
ก็ไม่อยากสี่สิบ
เออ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 
แต่พอสี่สิบไปแล้วไม่กลัวละ
เพราะว่า
มันแก่ไปแล้ว
มัน <laughs> มันแก่
<laughs> คุณจะกลัวสิ่งที่คุณเป็นไปแล้วทำไมตอนมันยังไม่เป็นมันจะกลัว
เออ
ใช่ไหม
เออ
เหมือนเหมือนบางคนเออกลัวเป็นทหารไม่อยากเป็นทหารแต่ถ้าเป็นไปแล้วคุณก็ไม่กลัว
ฮะ ก็เป็นแล้วไง
ก็เป็นแล้ว
ฮะฮะ
อันนี้เป็นแก่แล้วเลยไม่กลัว
ผมว่าหลายหลายคนเป็นเหมือนที่คุณสัญญาพูดนะครับก็คือไอ้ความกลัวแก่เนี่ยตอนที่เราอายุยี่สิบอะ
ครับ อ่าไม่อยากไม่อยากสามสิบ
ไม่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  ไม่ไม่รู้สึกว่าจะต้องกลัวแก่
อ่าพอสามสิบเริ่มกลัวแล้ว
สามสิบก็ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยยังยังสึกพอหลักสี่เท่านั้นแหละ
อ่าพอสี่สิบ อ่า
โอ้โหเริ่มเริ่มรู้สึกว่ากลัวความแก่
ผมนี่ห้าแยกปากเกร็ดแล้ว
อีกหน่อยก็
คุณแค่หลักสี่ผมมาถึงห้าแยกปากเกร็ดแล้วครับ
เลยไปอีกนิดคือคลองหก
อ่าคลองหกต่อไปรอคลองหกแล้วครับ
เจ็ดเสมียน
อ่า
แปดริ้ว
อ่าแปดริ้วไม่รู้จะถึงเปล่า <laughs> อยากถึงเหมือนกันไม่รู้ถึงเปล่า
คือตัวเลขสี่เนี่ยสำหรับคนทั่วไปเนี่ยน่ากลัวนะครับเพราะว่าเราเริ่มคิดแล้วล่ะพอเข้าหลักสี่
อืม ครับ
เป็นวัยกลางคนแล้วล่ะอ่าฮะก็เริ่มรู้สึกที่จะหวั่นกลัวกับความแก่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม บางบางคนมันเขาเขากลัวแก่ผมว่ามีสองสองอย่างนะ
ครับ
บางคนกลัวเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเจ็บป่วยเดี๋ยวจะต้องอะไรแต่ถ้าเป็นฝั่งสุภาพสตรีก็จะกลัวเรื่องริ้วรอยคนทักว่าตีนกานะทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ กลัวเอ อฮะฮะ ครับผมที่เมืองนอกครับพี่พี่ดูครับเขาเคยมีการทำเอ่อแบบจำลองของการเป็นคนแก่ขึ้นมาอ่าฮะ คือบางทีเราเรานึกไม่ออกหรอกว่าแก่ไปเป็นยังไงนะครับ
อ่าฮะ ฮะ อืม
คือเขาจะมีอุปกรณ์อะไรที่มาเสริมมีเสื้อที่แบบดัดหลังให้งอลงนี่นะครับแล้วก็ถ่วงขาถ่วงแขนให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น
ครับ ว่าเราจะต้องเป็นยังไง
ว่าเราจะรู้สึกยังไงเสร็จแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับพอไปลองไปใส่ปุ๊บมันก็จะปวดเมื่อยมันมันหนักไปหมดเลยอ่ะขึ้นบันดงบันไดก็แบบลำบากนี่นะครับนี่ก็เป็นความกลัวแก่นะฮะ
อ่า อ่า
แต่เรื่องของเรื่องก็คือไม่มีใครไม่สามารถไม่แก่ได้อะ
อ่า จริง แล้วจะกลัวทำไมใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับทุกคนเกิด
กลัวไม่กลัวคุณก็ต้องเจอ
กลัวไม่กลัวคุณก็ต้องเจอต้องเป็นทุกคนวันหนึ่งต้องกลายเป็นคนแก่นะฮะเพราะฉะนั้นผมผมมีตัวอย่างของคนแก่ที่เขาไม่หมด
อ่า
พลังชีวิต อ่า
แทนที่จะกลัวแก่คุณจงกลายเป็นคนแก่แบบที่มีมีพลังงานมีพลังชีวิตอ่า
อ่าฮะ ยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะ
อ่ามามา
เอาคนไทยของเราก่อนเลยเพิ่งเป็นข่าวไปไม่นานเนี่ยครับ
ครับ
ชื่อคุณปู่เลียบทิสาภาคนะฮะ
อายุ
เป็นชาวนาจังหวัดอยุธยาครับตอนนี้อายุเก้าสิบสองปีพี่ดู
โอ้โห
ที่เป็นข่าวขึ้นมาก็เพราะว่า
แกเลยแปดริ้วได้อะ ถือว่า ถือว่าไม่แค่นี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว
พระรามเก้า
อ่าไปพระรามเก้าแล้ว
อ่าพระรามเก้าอ่าคุณปู่ที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ
ก็เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะ
เพิ่งเรียนจบรับปริญญาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
โอ้คือเก้าสิบยังเรียนอยู่
เพิ่งรับปริญญาไปเมื่อเดือนก่อน
เออ
อ่าฮะ
ผมว่าแกต้องอายุมากกว่าคณบดีต่างๆทั้งหมด ถูกไหม
<laughs>
นี่เก้าสิบสองยังเป็นนักนักศึกษา
คุณปู่เรียบเนี่ยปกติอาชีพคือชาวนานะครับ
ครับ
แต่แกไปเรียนที่สุโขทัยที่มสธเนี่ยนะครับวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์
อ๋อก็คือท่านเรียนเอาไปใช้จริงอ่ะ
ท่านเรียนเอาไปใช้จริงครับพี่ดู
ไม่ได้เรียนอาวุธอันนี้เรียนเพื่อเอาไปใช้จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดว่าเฮ้ยอายุปูนนี้แล้วทำอะไรก็ทำไปเถอะยังพัฒนาอยู่ตลอดเวลาว่าทำไงมันดีกว่าเดิม
ครับผมอ่าฮะ ผมนึกถึงคำกล่าวว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนอ่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากคือมสธเนี่ยเขามีโควต้าให้
ทำไงมันดีกว่าเดิม อืมอืม เออผมไม่รู้เขาอั้นเท่าไหร่เขาอั้นเท่าไหร่
ห้าม ห้าม สิบสองปี
ห้ามแกเกาซะเกือบเต็มพอดี
แกซัดไปสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าแกทำงานอาจจะต้องใช้มีเวลาเรียนน้อยก็เก็บเก็บหน่วยกิตทีละน้อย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 
ใช่ครับ แต่ที่น่าทึ่งก็คือคนที่เรียนหนังสือมาสิบเอ็ดปีโดยไม่หยุดนะฮะพี่ดูนะ
น่าชื่นชม
ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวทั่วไปบางทีอาจจะถอดใจไปแล้วนะฮะ
ถอดใจ ถอดใจ นี่แสดงว่าพลังพลังชีวิตที่คุณพูดถึง
ครับ
กำลังใจความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังดีกว่าเดิมได้อีก
ฮะ
มันไม่ใช่ว่าเราเก้าสิบแล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ครับอ่าฮะ
ท่านยังทำอยู่ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจให้คนอื่น
ครับผม
เป็นแบบอย่างที่ดี
มีตัวอย่างหนึ่งเอาสุภาพสตรีบ้างดีกว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุภาพสตรีหลายๆท่าน
อ่ะ เป็นกำลังใจให้ สาวๆทั้งหลาย
ที่นั่งอยู่ในสตูดิโอของเรานะครับ
จ้ะ จ้ะ
มีนางแบบคนหนึ่งครับชื่อคุณคาเมนเดลโลลิฟิสครับพี่ดูชาวนิวยอร์ก เอ่อเข้าวงการตอนอายุสิบห้าครับพี่ดู
โอ้โหเด็กเด็กเลย
ทุกวันนี้อายุแปดสิบสอง
ทำงานอะไรทุกวันนี้
ยังถ่ายแบบอยู่เลย
เฮ้ย
เป็นนางแบบถ่ายแบบใช่ครับคุณคาเมนเนี่ยนะครับ
นี่เหรอคนนี้เหรอเนี่ยเนี่ย บ้าใครแปดสิบสองแล้วหน้าเป็นนี้ได้ไง
ยังเป๊ะอยู่เลยอ่ะสัดส่วนของคุณย่านะครับตอนนี้
ครับแปดสิบสองนะฮะ
สามสิบหก ยี่สิบหก สามสิบเก้า โอ้
ไอ้ยา
ย
ไอ้คุณโอ้โห
คุณเดี๋ยวรู้ว่ายังเป๊ะอยู่ยังเป๊ะอยู่นะฮะทุกวันนี้เป็นนางแบบ
โอ้แล้วยังเดินดูดิเดิน
นี่ยังเดินอยู่บนแคทวอล์ก
เดินแบบพลิ้วเลยนะไม่มี
เออฮะนี่ถ่ายแบบมาอยู่ในวงการมา
อ๋อที่ถ่ายตั้งแต่เป็นสาว
อยู่ในวงการมาทั้งสิ้นหกสิบเจ็ดปี
โอ้โหคุณยาย
ยังเป๊ะยังเป๊ะอ่าฮะ นี่ผมว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากให้กับคุณสุภาพสตรี
คือแปลว่าคนเราจะเป็นอะไรก็ได้แม้อายุจะเป็นยังไงก็ตามแต่
เออท่าน อยู่ที่การดูแลตัวเอง
คงต้องดูแลตัวเองหลายอย่าง
ครับผมอ่าฮะ
นะฮะเออ
มีคุณปู่ฟาวจาซิงครับเป็นชาวอินเดีย
ครับ
แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษมาหลายปีแล้วแหละพี่พี่ดูครับ
ครับ ครับ
คุณปู่เป็นนักวิ่งมาราธอนเออ
คงวิ่งตั้งแต่หนุ่มๆอ่าโอเค
วิ่งมาตั้งแต่อายุสิบสี่ ยังวัยรุ่นเลยนะฮะ
อ่าแล้ว
แล้วก็วิ่งเรื่อยมาไม่เคยหยุดเลยนะครับ
ฮะจน
เพิ่งหยุดไปปีที่แล้ว
อายุเท่าไหร่
ร้อยสองปี
โอ้โห
<laughs> วิ่งมาแปดสิบเก้าปีทั้งชีวิตอ่าฮะ
โอ้โห
ทั้งทั้งฟูลมาราธอนมินิมาราธอนเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า
วิ่งมาตลอดวิ่งมาไม่รู้กี่ทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกนะฮะ
ครับ
แต่ปีที่แล้วแกเพิ่งแขวนรองเท้าไป
อ่าวิ่งรายการสุดท้าย
วิ่งรายการสุดท้ายที่มาราธอนฮ่องกง
อ่า
อ่าฮะแล้วก็เข้าเส้นชัยด้วยนะฮะ
ระยะทางเท่าไหร่
สิบกิโลเมตรพี่ดู
อ่ามินิมาราธอน
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาทียี่สิบแปดวินาที
เฮ้ยโอเค
โอ้โหร้อยสองปีนี่มันสุดยอด
ร้อยสองปีวิ่งสิบกิโลด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่านี่คือคือ
ครับ
มหัศจรรย์พันลึกเลยล่ะ
ใช่ครับอ่าฮะ
ผมเดาว่าคนทั้งสนามนี่เผลอๆ ตบมือให้คุณปู่นี่ยิ่งกว่าไอ้คนชนะที่หนึ่งอีกนะ
ตบมือตลอดทางกลายเป็นไฮไลท์ของงาน
เออ
นะฮะ
โอ้โห
เห็นผู้ชายวิ่งผู้หญิงก็วิ่ง
ผมอยากให้คุณเปรียบเทียบกับประสานงานรายการเจาะใจ
ฮะ
อายุสามสิบกว่าปีเป็นสุภาพสตรี
ฮะ ครับ
ออฟฟิศอยู่ชั้นสี่เดินขึ้นกระไดถึงชั้นสองต้องจอดศาลาพักใจ จอดดมยาดม
ทีมงานทีมงาน
อ่าแล้วก็ขึ้นอีกสองชั้น
อ่าฮะ
เออนี่แหละอ่ะ
อักษรย่อชื่ออะไร
ปอปา <laughs> ไม่ได้พาดพิงใคร
ปอปลา โอเค ผมว่าน้องเปิ้ลเออขอโทษขอโทษขอโทษผมว่าต้องดูตัวอย่างคุณย่า
ไอ้อย่าไป เอออยากให้น้องปอปาน่ะลองฟังเรื่องคุณย่าคนนี้
คุณย่าคนนี้ครับพี่เดี๋ยว โมริตะมิสึคุณยายชาวญี่ปุ่นนะครับวิ่งมาตั้งแต่เด็กๆเป็นนักกรีฑานะฮะทุกวันนี้ยังเข้าไปฝึกซ้อมกรีฑากับนักเรียนประถมอยู่เลยฮะ
ฮะ ครับ วิ่งกับเด็ก
วิ่งกับเด็กแล้วก็วิ่งแบบลากยางรถยนต์
โอ้โหแบบแบบ
นักวิ่งมืออาชีพนักวิ่งอาชีพเลยนะฮะ
นักวิ่งอาชีพเลย นักมวยอ่ะวิ่งลากยางอ่ะอย่างนั้นเลย
ครับผมทุกวันนี้อายุเก้าสิบปีแล้วครับคุณยายเป็นเจ้าของสถิติโลกใหม่นะฮะล่าสุดในรุ่นอายุ
อ่า
เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ ปีวิ่งร้อยเมตรทำเวลาได้
ขึ้นไป
ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า วินาที
ร้อยเมตร
ใช่
พวกโอลิมปิกประมาณเก้ากว่า
ฮะฮะ
ประเทศไทยประมาณสิบนิดๆ
ครับ
แกยี่สิบนี่คือแกเผลอๆแกวิ่งเร็วกว่าพวกเราอ่ะอ่ะดูดูการวิ่งของแกนะฮะ
โอ้โหสุดๆนี่ฮะนี่ฮะดูดูไกลๆถ้าไม่รู้แล้วว่านี่คนอายุเก้าสิบสอง
นี่คนอายุเก้าสิบสองนะครับ เฮ้ยคุณดูความเร็วคุณดูความเร็ว
ฮะฮะฮะ นี่วิ่งขึ้นบันไดวิ่งขึ้นโอ้โหถ้าเป็น
โอ้โหวิ่งขึ้นกระไดครับ โอ้โห ดูสับ
แล้วไม่มีอาการนะ
เออไม่มีลูกหอบหายอ้าปากหอบอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
อ่า
โอ้ยาย เอาแข่งกับคนหนุ่ม
ฮะนี่นี่วัดกันไปเลย
อ่าต่อให้นิดนึงนะโอ้โหไล่ไม่ทันครับ ไม่ใกล้ขึ้นเลยอ่ะระยะไม่ใกล้กว่าเดิมเลยอ่ะ อ่ะใกล้ละใกล้ละตอนท้ายเริ่มใกล้ละโอ้ยสูสี
อ่า
โอ้โหใครเข้าเนี่ย
ดูภาพช้ากันอีกที
ยายเข้าก่อนไหม
คุณยายเข้าครับโอ้โห
ยายเข้าก่อนโอ้โห
นี่ก็เป็นตัวอย่างของผู้สูงวัยหลายๆท่านครับพี่ดูที่ยังมีความแข็งแรงทางกายภาพอยู่
ผมอยากถามท่านผู้ชมว่าดูถึงตอนนี้
ฮะฮะ
ท่านรู้สึกยังไง
ครับ
รู้สึกอยากออกไปตีแบดอยากออกไปวิ่งอยากออกไปทำอะไรสักอย่างไหมใครก็เป็นอย่างนั้นได้ใครก็เป็นอย่างนี้ได้แต่จะเป็นอย่างนั้นได้ต้องใช้เวลาต้องมีวินัย
เออ ใช่ครับ ครับ
ต้องรักตัวเอง
ครับผมน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีได้เลยนะฮะสุดท้ายเนี่ยจะมีคุณยายท่านหนึ่งนะครับอย่างที่เราทราบว่าผู้สูงวัยแก่แล้วขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ต้องเผชิญแน่นอนก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วย
โอ้โหดีดีมาก โรคอ่าโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บครับคุณยายเบ็ตตี้ซิมสันก็เป็นอย่างนี้ครับพี่ดูตอนนี้คุณยายอายุแปดสิบปีแล้วก็ตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งครับพี่ดู
ครับ อืม โอ้
นะฮะแต่ถ้าคนรู้ว่าเป็นโรคมะเร็งทุกคนอาจจะแบบอ๋อฉันไม่ไม่เอาอะไรละพอละเหนื่อยหมดอะไรตายอยากอะ
ฮะ อ่าหมดใจที่จะสู้
หมดใจที่จะสู้มีชีวิตต่อไปแต่คุณยายไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่ดูอินสตาแกรมคุณยายชื่อ
ครับ
Grandma Betty สามสิบสามนะ
อันนี้ด้วยนะอันนี้
สามสิบสามนะครับ
อ่า
แล้วก็ถ่ายภาพชีวิตประจำวันของตัวเอง
เออ
ที่สดใสล่าเริงมีชีวิตชีวามีความสุขมีคนมาตามทุกวันนี้สามแสนกว่าคน
โอ
แล้วก็ให้กำลังใจคุณยายแล้วก็บอกว่าขอบคุณคุณยายที่ภาพของคุณยายเนี่ยเป็นพลังใจให้เขาไป
้ อ่า
ไปในตัวด้วยนะฮะ
คือกลายเป็นว่าผู้ป่วยและเป็นคนชราเนี่ยให้กำลังใจคนทั้งโลก
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยภาพมีความสุขรอยยิ้ม
ครับครับ
กำลังใจที่ยังมีอยู่แม้ว่าจะป่วยก็ตาม
ใช่ครับพี่ดู
ให้กับคนอื่น
ครับผม
อ่า
อ่า ทั้งหมดที่เราเล่ามานะครับผมอยากจะสรุปว่าอย่างไอ้คำพูดที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขครับพี่ดู
อ่า ครับ
มองในแง่จริงมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะแต่เรายังสามารถรักษาพลังชีวิต
อืม ครับ
อยู่ได้นะครับ
ครับ
ผมว่าเราสามารถเป็นหนุ่มสาวได้ตลอดชีวิต
อืม จริงมันไม่ง่าย
ฮะ
แต่มันไม่ยาก
ครับ
เพราะมีคนทำให้ดูแล้ว ว่ามันทำได้จริงอย่างน้อยตัวอย่างต่างๆที่เราเห็นเนี่ยคนเหล่านั้นก็จะ ไม่ต้องเจ็บป่วยไม่ต้องเป็นโรคนู่นโรคนี่เขาก็ยังแข็งแรงเราทุกคนต้องแก่อันนี้เป็นข้อที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หนีไม่ได้ทำไงก็หนีไม่ได้แต่เราจะเป็นคนแก่แบบไหนเรามีตัวอย่างที่คุณโหน่งเอามาให้ชมแล้วนะครับว่าคุณเลือกจะเป็นคนแก่แบบไหนก็ได้ เราคือผู้เลือก
ฮะ
ยังไงเราก็ต้องเจอแน่ๆ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณโหน่งวงศ์ทนงครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ดู
คืนนี้จบรายการเจาะใจรีบนอนหลับ ห่มผ้าหลับเร็วๆแล้วตื่นแต่เช้าเสร็จแล้วออกกำลังกายสักสามสิบนาทีก่อนอาบน้ำแล้วไปทำงานเหมือนเดิมลองทำดูแล้วท่านจะเป็นคนแก่ที่มีความสุขครับสวัสดีครับ
ฮะ